แสงอาทิตย์ค่อยๆ เคลื่อนผ่านยอดเขาในช่วงเช้าตรู่ ก่อนที่เสียงประกาศจากลำโพงในฐานทัพจะดังขึ้น เปิดฉากวันใหม่ของเหล่าทหารและวิศวกรไทย ผู้กำลังทำงานกับหนึ่งในโครงการด้านความมั่นคงที่สำคัญที่สุดในยุคปัจจุบัน โครงการที่สะท้อนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความสามารถของคนไทยและความภาคภูมิใจของประเทศนั่นคือ D11A Thailand Proud Missile อาวุธนำวิถีที่ถูกพัฒนาขึ้นด้วยความตั้งใจแน่วแน่ว่าประเทศไทยจะยืนหยัดด้วยเทคโนโลยีที่สร้างได้เองในบ้านเรา ภาพถูกตัดไปที่โรงงานประกอบขีปนาวุธขนาดใหญ่ ผนังโลหะสะท้อนแสงไฟเหนือศีรษะอย่างเป็นระเบียบ ทีมวิศวกรในชุดป้องกันสีขาวกำลังตรวจสอบชิ้นส่วนแต่ละชิ้นอย่างละเอียด ไม่มีความผิดพลาดใดสามารถเกิดขึ้นในห้องนี้ได้ เพราะทุกเซนติเมตรของ D11A ต้องสมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อให้ภารกิจในอนาคตสำเร็จโดยไร้ข้อผิดพลาด ความเคร่งเครียดและสมาธิของพวกเขาปะปนกับความภาคภูมิใจที่รู้ว่าตัวเองกำลังสร้างชิ้นส่วนสำคัญให้กับประเทศ เสียงบรรยายค่อยๆดังขึ้นย้ำถึงความหมายของโครงการนี้ว่า D11A ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่คือสัญลักษณ์ของอธิปไตยเทคโนโลยีและความมุ่งมั่นของคนไทยที่ต้องการยืนบนขาของตนเองในด้านเทคนิคขั้นสูง เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ที่ไทยได้พัฒนาขีปนาวุธนำวิถีระยะกลางที่มีความแม่นยำสูงด้วยเทคโนโลยีที่เรามีสิทธิ์ใช้และควบคุมได้เต็มรูปแบบ ภาพเคลื่อนไปยังแบบจำลอง3มิติของ D11A จากแกนกลางของขีปนาวุธที่มีระบบควบคุมการบินขั้นสูง หัวรบที่ถูกผลิตตามมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด ไปจนถึงระบบขับเคลื่อนที่ผ่านการทดสอบหลายรอบในห้องทดลองลับ ทีมพัฒนาใช้เวลาหลายปีเพื่อทดสอบ ปรับแต่งและประเมินผลให้มั่นใจว่าขีปนาวุธนี้จะบินได้ทุกสภาพอากาศและตอบสนองตามคำสั่งได้แทบจะทันทีเมื่อถูกปล่อยจากแท่นยิง ฉากถูกเปลี่ยนเป็นสนามทดสอบที่กว้างใหญ่ มีภูเขาและทะเลอยู่ลิบๆรถลำเลียงขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาอย่างช้าๆบนพื้นดินสีแดงเสียงคำสั่งของผู้บัญชาการดังขึ้นชัดเจน แม้จะเป็นเพียงการทดสอบแต่ทุกคนรู้ดีว่าทุกวินาทีคือบทพิสูจน์ความสามารถของโครงการทั้งโครงการ ทีมงานต่างเตรียมพร้อมในตำแหน่งของตัวเองขณะที่กล้องจับภาพไปที่แท่นยิงซึ่งบรรจุ D11A ตัวจริงเสียงจริงขีปนาวุธสีเทาด้านสะท้อนแสงอาทิตย์ที่ส่องมาตรงแนวกระบอกยาวราวกับเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและความมั่นคง เสียงนับถอยหลังเริ่มจาก10ภาพมุมต่างๆถูกตัดสลับอย่างรวดเร็วทั้งใบหน้าที่เต็มไปด้วยความคาดหวังของวิศวกร หน้าจอเรดาร์ที่วิ่งเป็นเส้นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่สว่างขึ้น และมือของเจ้าหน้าที่ที่กดปุ่มคำสั่งปล่อยขีปนาวุธเมื่อเสียงนับถึงศูนย์แสงไฟสว่างวาบเสียงคำรามของเครื่องยนต์ดังสนั่นทั่วพื้นที่ D11A พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างราบรื่น ร่องรอยควันสีขาวขีดเส้นทางเป็นลายยาวกลางฟ้าเหมือนลายเซ็นแห่งความสำเร็จ กล้องเร่งติดตามตัวขีปนาวุธขณะมันทะยานขึ้นสูงอย่างมั่นคง ก่อนจะเร่งความเร็วเข้าสู่ภาวะเหนือเสียง เสียงบรรยายอธิบายว่า D11A ถูกออกแบบให้มีความแม่นยำสูงด้วยระบบนำวิถีหลายชั้นทั้งการนำทางด้วยเรดาร์การนำทางด้วยสัญญาณดาวเทียมและระบบจับความร้อนทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณอย่างหนัก ความสามารถนี้ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการป้องกันประเทศในยุคที่เทคโนโลยีสงครามพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ภาพตัดไปที่ห้องควบคุมหลักเจ้าหน้าที่แต่ละคนรายงานผลการติดตามแบบเรียลไทม์ เสียงวิศวกรพูดเบาๆว่า เสถียรดีครับ เส้นทางตรงตามที่คาดไว้ ผู้บัญชาการพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มที่แทบไม่ปรากฏให้เห็นมาก่อน เพราะนี่คือผลลัพธ์จากการทำงานหนักหลายปี ทั้งคืนที่ต้องนั่งเฝ้าการจำลอง ทั้งอุปสรรคทางงบประมาณและทั้งข้อจำกัดทางเทคนิคที่ต้องค่อยๆแก้ทีละขั้น ภาพแสดงจุดตกของเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตร ขณะที่ D11A พุ่งลงสู่จุดที่กำหนดความแม่นยำถึงระดับไม่กี่เมตรจากตำแหน่งที่ตั้งไว้ ละอองฝุ่นลอยขึ้นกลางทะเลทรายเสียงเฮดังก้องจากห้องควบคุมทุกคนต่างลุกขึ้นปรบมือด้วยความดีใจ มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จในการทดสอบ แต่มันคือการประกาศว่าคนไทยสามารถสร้างเทคโนโลยีความมั่นคงระดับสูงได้ด้วยตัวเอง ตัดภาพกลับมายังโรงงานวิศวกรคนหนึ่งให้สัมภาษณ์เขากล่าวอย่างภูมิใจว่า เราอยากให้คนไทยรู้ว่าเบื้องหลังเทคโนโลยีเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวทุกอย่างเริ่มจากความตั้งใจเริ่มจากความเชื่อว่าเราทำได้วันนี้เราได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นจริง เสียงบรรยายเสริมว่าความสำเร็จของ D11A ยังเปิดประตูให้ไทยสามารถพัฒนาระบบอื่นๆในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบครบวงจร แพลตฟอร์มโดรนอเนกประสงค์หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีอวกาศที่สามารถต่อยอดได้อย่างไร้ขีดจำกัด ภาพฉากต่อไปแสดงทหารไทยกำลังฝึกซ้อมร่วมกับระบบ D11A ทำให้เห็นถึงความพร้อมในการใช้งานจริง ทั้งขั้นตอนการเคลื่อนย้ายการประกอบการจัดเก็บและการยิงในสถานการณ์จำลองต่างๆ เสียงบรรยายเน้นว่าอาวุธไม่ใช่เพียงสิ่งของที่สร้างขึ้น แต่ต้องมีบุคลากรที่ผ่านการฝึกฝนให้สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ซึ่งกองทัพไทยได้เตรียมความพร้อมในจุดนี้อย่างเต็มที่ แสงสีทองของช่วงเย็นเริ่มทาบลงบนทิวทัศน์ของฐานทัพ ภาพ D11A ที่จอดนิ่งอยู่บนแท่นยิงเหมือนเสาหลักแห่งยุคใหม่ ผู้บรรยายกล่าวทิ้งท้ายว่า D11A Thailand Proud Missile ไม่ใช่แค่โครงการของทหารไม่ใช่แค่ผลงานของนักวิจัยแต่มันเป็นก้าวสำคัญของคนไทยทั้งประเทศ ก้าวที่จะพาเราไปสู่อนาคตที่เราสร้างเองได้ด้วยมือของเรา กล้องค่อยๆซูมออกท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มเข้ม ลมพัดผ่านพื้นสนามทดสอบเหมือนเป็นสัญญาณของยุคใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้น เสียงสุดท้ายบรรยายว่า นี่คือความภาคภูมิใจของไทยนี่คืออนาคตที่เราเลือกสร้างนี่คือ D11A Thailand Proud Missile